สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ด่วนสอโรตนะสตาร์ทีมชาติกัมพูชาประกาศกร้าวจะบุกโค่นทีมชาติไทยที่ราชมังคลา มึงอย่าสิให้กูเห็นเด้อแล้วก็แพ้อย่าสิแพ้หลายเด้อเดี๋ยวกูสิล่อมึงกะคักมึง ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับก่อนเกมมาซาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลงสนามในนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มนะครับในศึกฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ พบกับทีมชาติกัมพูชายุคหกแข้งโอนสัญชาติจากสามทวีปณสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานที่ประเทศไทยวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้แบบนี้มีความสำคัญต่อผลการขึ้นอันดับโลกของทีมชาติไทยด้วย ล่าสุดนะครับสอโรตนะแข้งสตาร์ทีมชาติกัมพูชาประกาศกร้าวเตรียมเซอร์ไพรส์บุกชนะทีมชาติไทยที่ราชมังคลากีฬาสถาน โดยที่กัมพูชานะครับมีลุ้นเข้ารอบขึ้นมาทันทีหลังพวกเขาบุกไปชนะติมอร์เลสเต สองหนึ่ง โดยเก็บเพิ่มไปเป็นสี่คะแนนจากสามเกมยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบรองชนะเลิศในศึก เอ เอฟ เอฟ คัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์โดยสอโรตนะเปิดใจส่งสัญญาณถึงทีมชาติไทยดูว่าผมขอขอบคุณแฟนบอลทีมชาติกัมพูชาที่เข้ามาเชียร์เราในสนามวันนี้สำหรับเกมสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มที่จะไปเยือนทีมชาติไทยหวังว่าจะบุกไปชนะทีมชาติไทยให้ได้ท่านี้หากทีมชาติกัมพูชาบุกไปเอาชนะทีมชาติไทยได้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานจะทำให้พวกเขามีโอกาสทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์แต่ว่าต้องไปลุ้นให้สิงคโปร์แพ้มาเลเซียด้วยฉะนั้นกัมพูชาจะไปวัดผลประตูได้เสียกับมาเลเซียเพื่อชิงตั๋วเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปนะครับโอ้ ส่งผมอันกูบ่แม่นหั่งนกพ่อแม่พี่น้องอันยาสีแพ้มาเด้อกูสิรอมึงก็คักมึงบอกปาบ ด่วนโพสสิบเอ็ดตัวจริงทีมชาติไทยพบทีมชาติกัมพูชา มาซาดะอิชินะครับหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยรับการมาเยือนของทีมชาติกัมพูชายุคหกแข้งโอนสัญชาติจากสามทวีปณสนามราชมังคลากีฬาสถานที่ประเทศไทยและการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ นัดสุดท้ายรอบเป็นกลุ่มกลุ่ม เอ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ถึงแม้นะครับทีมชาติไทยจะเข้ารอบไปแล้วแต่เกมนี้ก็ยังมีผลต่ออันดับฟีฟ่าแรงกิ้งโลกหลังฟีฟ่าประกาศให้ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ เป็นอาแมตนับคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งในระดับที่หนึ่งซึ่งนั่นทำให้การคิดคะแนนอันดับโลกอยู่ในระดับเดียวกันกับการแข่งขันช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ จะเป็นอย่างยิ่งครับที่ไทยจะต้องเก็บชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้นเปิดโผสิบเอ็ดตัวจริงทีมชาติไทยคาดอิชิส่งลงชี้ตาแชมป์กลุ่มกับทีมชาติกัมพูชา ผู้รักษาประตูกำพลปฐมอัธไทยกุลกองหลังเจมส์เบรดฟอร์ดพรรษาเหวิบุญ กลงสการพรหมสุภะอภิสิทธิ์โสรดากองกลางคู่กลางตัวรับพีรดลฉ่ำรัศมีวิลเลียมไวเดโจกองกลางสามประสานในแนวรุกสุพนัทเหมือนตาวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญอนันต์ยอดสังวานและกองหน้าธีรศักดิ์เผยพิมาย เจลีกโพสต์วันแห่งประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลไทย ช่องทางอย่างเป็นทางการของเจลีกญี่ปุ่นนะครับโพสต์ถึงวันแห่งความทรงจำของวงการฟุตบอลไทยบนเวทีญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันสิบแปด เมสซี่เจ ชนาธิปสรงกระสินธ์นักเตะไทยคนแรกและคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่ถูกเลือกให้คว้ารางวัลหนึ่งในผู้เล่นยอดเยี่ยมในงาน สองพันสิบแปด เจลีกอวอร์ดซึ่งในปีนั้นชนาธิปมีส่วนสำคัญพาทศกัณฐ์ญี่ปุ่นคอนซาโดเรซัปโปโรจบอันดับที่สี่ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์อีกด้วย อีกหนึ่งวันแห่งความทรงจำของแฟนบอลชาวไทยวันที่ สิบแปด ธันวาคมปี สองพันสิบแปด หรือเมื่อ หก ปีที่แล้วชนาธิปสรงกระสินธ์ได้เขียนเรื่องราวประวัติศาสตร์ไว้บนเจลีกและสร้างความภาคภูมิใจแก่แฟนฟุตบอลชาวไทยด้วยการคว้ารางวัลหนึ่งใน สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมในงาน สองพันสิบแปด เจลีกอวอร์ดนะครับ สุดยอดไปเลย แฟนไทยได้เฮมาดามแป้งโพสต์สามแข้ง comeback ทีมชาติไทยเตรียมดวลทีมชาติกัมพูชา หลังจากที่ก่อนหน้าสร้างความมือฮาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรียกตัวสุพนัทเหมือนตาพร้อมด้วยพรรษาเหมวิบูลย์และเสกสรรราตรีบินด่วนจากประเทศสิงคโปร์มายังประเทศไทยหลังเพิ่งจะพาทีมชาติไทยบุกคว่ำนรกพลิกคณะสิงคโปร์ถึงถิ่น สี่สอง ซึ่งมีรายชื่อเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลช้างเอฟเอคัพรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายเมื่อวานที่ผ่านมาล่าสุดมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลไทยโพสต์ข้อความยืนยันไว้ว่า สุพนัทเหมือนตาพรรษาเหมวิบูลย์เสกสรรราตรีสามแข้งตัวหลักช้างศึกกลับมาเข้าแคมป์ทีมชาติไทยแล้วในวันนี้และลงฝึกซ้อมร่วมกับทีมตามปกติทันทีที่สนามราชมังคลากีฬาสถานก่อนเกมเปิดบ้านพบกับกัมพูชาในศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ ด่วนเปิดอันดับดาวซัลโวล่าสุดนะครับอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ก่อนทีมชาติไทยดวลกัมพูชา การแข่งขันศึกฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ รายการใหญ่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รอบแบ่งกลุ่มผ่านไปแล้วสามเกมเปิดอันดับดาวซัลโวก่อนทีมชาติไทยดวลเผชิญหน้ากับกัมพูชาวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ปรากฏว่าดาวซัลโวอันดับที่หนึ่งณตอนนี้เป็นของสิงคโปร์สวรรค์อันนัวที่ยิงไปสี่ประตูตามมาด้วยอันดับที่สองที่ยิงไปสามประตูมีนักเตะไทยสามคนด้วยโดยอันดับดาวซัลโวอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ มีดังนี้อันดับที่หนึ่งยิงไปสามลูกสวาวอันนัวสิงคโปร์อันดับที่สองยิงไปสามประตูสมนัทเหมือนตาไทยธีรศักดิ์เผยพิมายไทยพติกุตสันไทยอันดับที่สามยิงไปสองลูกเบนจามินเจมส์เดวิดไทยเสกสรรราตรีไทยฟาริสรอมรีสิงคโปร์มูฮัมหมัดเฟอร์รารีสิงคโปร์และเปาโรโฮซูเอมาเลเซีย ไว้ด่วนข่าวร้ายกัมพูชาก่อนบุกชี้ตาทีมชาติไทย ความเคลื่อนไหวก่อนเกมทีมชาติไทยจะเปิดรังรับการเยือนของทีมชาติกัมพูชายุคหกแข้งโอนสัญชาติจากสามทวีป ในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ นัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม เอ นะครับในสนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ซึ่งทีมชาติกัมพูชายุคหกแข้งโอนสัญชาติจากสามทวีปมีลุ้นเข้ารอบขึ้นมาทันทีหลังบุกไปชนะติมอร์เลสเต สองหนึ่ง แต่มีเงื่อนไขนะครับต้องบุกชนะทีมชาติไทยที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเท่านั้นล่าสุดนะครับกลายเป็นข่าวร้ายสำหรับทีมเยือนกัมพูชาเมื่อจะหมดสิทธิ์ใช้งานสามแข้งมหาเทพอย่างโมฮัมหมัดฟาอิสข่าน ยูไดโอกาวะสองแข้งโอนสัญชาติโดยคิมโซยุกได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อหลังต้นขาแฮมสตริงในเกมพบกับสิงคโปร์ต้องพักรักษาตัวนานสามเดือนส่วนโมฮัมหมัดฟาอีข่านได้รับบาดเจ็บศีรษะต้องเย็บถึงสิบเข็มในเกมพบกับสิงคโปร์ส่วนยูไดโอกาวะสะสมใบเหลืองครบ สองใบนะฮะโดนแบนหนึ่งเกม นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สิบเก้าธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ